ฝาท้ายไฟฟ้า Electric Tailgate hyundaistaria By iMUKi Electronics ใช้งานง่ายสะดวกสบาย สามารถเปิดปิดสั่งการผ่านรีโมทคอนโทรลเดิมของรถมีระบบกันหนีบแบบ soft touch หรือกดเปิดปิดจากปุ่มเดิมท้ายรถโดยปกติแล้ว จะมีฟังก์ชันการใช้งานโดยใช้เท้าเตะหรือ foot sensor ในการเปิดฝาท้าย แต่สำหรับรถขนาดใหญ่ ไม่แนะนำให้ติดตั้ง เพราะช่วงฝาท้ายค่อนข้างมีน้ำหนัก และขนาดใหญ่พอสมควรอาจทำให้เกิดอันตรายได้ในจังหวะที่ฝาท้ายเด้งเปิดออกมา และสามารถกดเปิดปิดจากปุ่มหน้ารถได้ หากสนใจสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID @imukielec หรือโทร 092-397-4492